คอลเกต ชงกาแฟพี่น้องจ๋า ซื้อมากก็กินโลดซื้อกาแฟแบบส่งมาไว้เวลาลางเทื่อ ลางเทื่ออยากกินก็ต้องรอเวลาเนาะในการส่ง เลยซื้อมาไว้ ไปล้างมูลแล้วก็ลืม ล้างแล้วเสร็จไปวางไว้อยู่ตรงโต๊ะพ่อใหญ่ ถ้าบ่ล้างนะเรากินแบบบ่ล้างเรามักเด็ดกินแบบบ่ล้างเลยจังซี่ บักฮุ่งเป็นก้อน บักนาวออกหน่อยนึงสิตำบักฮุ่ง บักบวบเอาไปลวก ค่อยว่าค่อยมีไอศครีมอีก มันแมนไหม มีเปล่าเด้อ เรามีไอศครีมอีก สิบ สิไปใส่ตู้
What?
นั่งแม่สิไปใส่ พี่จะกิน ละเอ็นมินุษหัน หันมินุษกินยานว่าห่อน ออกไปข้างนอกนะ หกไหลดีๆนะของเจ้า นั่ง นั่งกินไก่ดอกพอ จะส่งเปล่าเถอะพอ อันนี้เบิดแล้วเสียไป ลาก ห่วงว่างคากล้องก็ได้ อัดตักทักเธอได้ร่างมือก็ได้ เดี๋ยวก็งายทั้งโทรศัพท์ บ่ทันโดน เรือน้อย <laughs> โบทเป็น
Ja.
ยืนกินปันเด็กน้อย
Vad smakar?
แม่ เด็กรถเลย
Ja, den var god. Den var sur.
อ๋อเดยวนี่จมก็ไม่ดอก เพิ่นว่าสีแดงแซ่บข่อยซิมหรือยังเพิ่นว่าข่อยเลยว่าข่อยทันได้ซิม เพิ่นซิมแล้วองุ่นแดงแซ่บองุ่นเขียวมันส้มส้มแล้วมันมาใหม่เนาะ พ่อใหญ่เรากินเข้มเด้อพี่น้องกาแฟ Det sista. Slut.
Ja.
Idag det är fin. Har person promenera i centrum.
Ja.
มื้อนี้อากาศแบบว่ามันโอเคแน่ มันอุ่นคนเลยออกมาย่างในเมือง เห็นผู้คนแน่นิดหน่อย มื้อใดอากาศหนาวๆก็สิบ่ค่อยมีคนออกมาย่าง Smakar för kanske vi har med. Lite till eller okej?
Så lite till. Ja, precis.
หกช้อนเด้อ โอ้ฮ้อน ว่ำ เหงื่อออกเต็มเสื้ออยู่นี่
Ja, det är inte, inte så varmt.
แน่ยอกซอแดนมินเฮาว่าเมียด
Ja.
เพิ่นว่าบ่ฮ้อนพี่น้องอุ่นให้ใหม่ ของเพิ่นสามช้อนของก็ของมันสามช้อนของเพิ่นหกช้อนกาแฟ อืม ใส่เพิ่นว่ามันแซ่บ อืมองุ่นมันเพิ่งมาเนาะมันใหม่คือหยังมันต้องให้มันลืมต้นก่อนจักสองสามมื้อสีแดงแซ่บ Ingenting, jag har ser.
Mm.
อื
Kan,
ม
kan inte se jag.
กินกับพริกเกลือด้วยสีเขียวเบิ่งคือเบิ่งแม่อยากรู้ว่ามาแต่ไสแต่ละคน De inte tala om från. De skriver bara Sverige, telefonnummer, Danmark, telefonnummer, Finland, telefonnummer och Norway. มันเขียนแต่เบอร์ติดต่อของแต่ละประเทศ อยากรู้พากันอยากรู้นะว่า มันมาจากประเทศใด มันให้แต่เบอร์โทรบริษัทนำเข้าพากันอยากรู้เนาะ Jag har smakat. เลิศไปก่อนก็เริ่มแยกละสูตร ซิมมันองุ่นสีม่วงแซ่บสีเขียวต้องกินกับพริกเกลือพี่น้องสมดีสมไข่สมได้บ่ได้ว่าอะไรมาจากประเทศใดทิ้งละทิ้งกล้องมันหรอ South Africa. Från South of South Africa มาจากอเมริกาใต้
Det är väl bönorna som kommer därifrån. Sen har de gjort.
Nej, jag pratar upp det.
Du pratar om dem?
Mm.
Jaha.
Komma från South Africa.
Ja, ja.
ข่อยเว้าเรื่องกาแฟ โอ้ข่อยเว้าเรื่ององุ่นพ่อใหญ่เว้าเรื่องอันนี้ เรื่องกาแฟ De sa, vad heter den, Daniel? Han som uh, chef Han sa Mexiko, Mexiko det kaffe jättegott. Säkert va? Han från uh, han um, han han är från Mexiko men någonstans han sa det. Han är inte på svenska. Daniel. หัวหน้ากลุ่ม เรามาจากเม็กซิโก แต่ว่า ชื่อเมืองที่เราอยู่น่ะอยู่เมืองใดดอก แต่เราบอกว่ากาแฟเม็กซิโกน่ะ มันแซ่บ ก็เลยมาถามพ่อใหญ่ว่ามันแม่นอยู่บ่ Jag efter han sa jag just det. Jag tänker så han frågade mig om du vill vara säker eller inte Shutika, gå och fråga din man hemma. <laughs> Idag ska jag hämta mig som fan. หยอกข่อยดีดีมาเลยหัวหน้ากลุ่มก็ได้หยอกสู้อาทิตย์ มุ่นว่าอยู่น้ำหัวคุณเนี่ย เจ้าว่าจะกลับไปถามผัวเจ้าโลดว่าซั่น <laughs> อันสอง มีคนไทย ตกงาน คนหนึ่งเอ้า อยู่ซื่อๆกูกวักมือมันกระดับเองเนาะโทรศัพท์ สารแหน่ฟังภาษามือใช่ไหม มีคนไทยคนหนึ่ง ตกงานมาเรียนอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คงไม่น้อยแต่ว่าหักอยู่คนละ เรียนวิชาชีพมันเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละกลุ่ม หัวหน้าเราสิมีทั้งหมดสี่กลุ่มเนาะ บัด มันมี ฮอได้เอ็นไทยเช นามลีกะเม Han glöm hela tiden han sagt ชุติการชุติการ han kollar henne hon tyst hon svarar ingenting. Idag också prata namn prata namn henne. Jag tyst, jag vet inte vem är han ropar. Sen det han som sitter bredvid mig, han gör så där. Är du eller inte? Va? Inte mitt namn, vad jag ska jag eller? Jag sa så. Sen han tittar på mig, Daniel. Oj, förlåt!
Varför du inte jag? Varför du inte jag? Jag sa ditt namn jävla helvete många gånger นะ อ่านซื้อแค่ค่ายไม่น้อยบัดนี้ผัดไปเอิ้นซื้อไม่น้อยนั่นหาเขาเขาก็บ่ตอบมื้อนี้เอิ้นซื้อข่อย เอิ้นซื้อข่อยไปเอิ้นซื้อเขาเขาก็เฉย คนนั่งอยู่ไกลเลยเอากำปั้นอยู่ในไม่น้อยแม่นซื้อเธอบ่เธอคือบ่ตอบเอ้าบ่แม่นซื้อไสเนาะฉันสิไปตอบเฮ็ดหยังว่าซั่น จักหน่อยหนึงเพิ่นก็แนมเบิ่งหน้าแม่น้อยอยู่เพิ่นเอิ้นเพิ่นก็แนมเบิ่งหน้าแม่น้อยก็เฉยแล้วบ่แม่นซื้อซั่นก็นั่งหูทนลมอยู่น่ะเนาะ โอ้ยอย่าคนบ่ยก <laughs> อย่าซ้อเฟียนนั่นซะ มันบ่สิบอกว่าให้เฮ็ดหยังน่ะนะ มันซื้อใส่ตอบเนาะว่าตอบแล้วเตยหรอก Nästa vecka jag ska träffa han måndag klockan tio.
Jaha.
Förra veckan bara ringa. I vecka ingenting, nästa vecka träffa han. Sen två veckor ringa. Gör så.
Jaha.
แล้วเอิ้นย้อนบอกว่าให้แม่น้อยไปหาเล่าวันจันทร์วันจันทร์หน้า จักโมงจักโมง เพราะว่ามันจะได้ book เวลาบ่ล่ะ แบบว่า สองอาทิตย์ สองอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยไปพบเพิ่นเทื่อนึง แล้วก็สองอาทิตย์วันจันทร์น่ะเพิ่นสิโทรมาเทื่อนึงจังซี้ แต่ว่าทุกวันอังคารน่ะต้องไปทุกทุกวันอังคาร อิ่มแล้วบาดพี่น้องพักผ่อนก่อนค่ะ